ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำว่าอาบัติที่แก้ไขไม่ได้ แล้วก็อาบัติที่แก้ไขได้ ในบรรดาอาบัติทั้งหลายเนี่ยก็แยกออกเป็นสองอย่างด้วยกัน อย่างแรก เรียกว่าอเตกิจฉา อเตกิจฉาก็จะเป็นอาบัติปราชิกที่แก้ไขไม่ได้ ถ้าต้องเขาแล้วทำเขาแล้วนะก็ขาดจากความเป็นพระด้วย แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ได้ด้วย ยกเว้น ยกเว้นนิดหนึ่งก็คือถ้าสึกไป ไปบวชเป็นเณร หรือว่าไปเป็นฆราวาสญาติโยม จึงประพฤติปฏิบัติได้ คือบรรลุธรรมได้นั่นเอง และนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตก็คือตกนรก ปาราชิกก็คืออเตกิจฉาที่แก้ไขไม่ได้ ส่วนอาบัติอีกประเภทหนึ่งก็คือสเตกิจฉา สเตกิจฉาเนี่ยเป็นอาบัติที่แก้ไขได้ ก็เริ่มตั้งแต่สังฆาทิเศษ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนิยะ ทุกกฎ ทุพภาสิก เหล่านี้เป็นสเตกิจฉาที่แก้ไขได้ แก้ไขก็แก้ไขลดหลั่นกันลงมาก็คือถ้าเป็นสังฆาทิเศษก็คือต้องอยู่กรรม นอกจากนั้นก็บางอย่างก็ต้องสละของที่ได้มา บางอย่างก็แสดงอาบัติต่อพระภิกษุด้วยกัน ในสองอย่างเนี่ยก็คือ อย่างแรกอเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขไม่ได้ ถ้าโดนเขาแล้วต้องเขาแล้วทำเขาแล้วเนี่ยก็คือจะหมดสภาพจากความเป็นภิกษุ ถึงแม้ว่าจะโกนหัวห่มผ้าหรือว่าอะไรก็ทำไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ในที่นี้ก็คือทำอะไรไม่ขึ้นน่ะ ใช้คำว่าทำอะไรไม่ขึ้น ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือค้าขายไม่ขึ้นแจ้งอย่างเดียว อย่างนี้ อาบัติอีกประเภทหนึ่งก็คือสเตกิจฉา ตั้งแต่สังฆาทิเศษ สุนใจ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎทุพภาสิต อันนี้เป็นอาบัติที่แก้ไขได้ นั้นอาตมาภาพก็มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รู้ว่าอาบัติอย่างไหนแก้ไขได้